สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแนะนำไอเทมผิวขาวตัวใหม่ที่เด็ดมากๆเลยก็คือตัวนี้เลยนะคะ First Nine นะคะ Skincare Whitening Body Mask นะคะ เป็นครีมมาส์คผิวขาวระดับเทพเลยนะคะ ตัวนี้มีส่วนผสมของ AHA แล้วก็วิตามิน B3 ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการทำให้ผิวขาวมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะคะเหมาะกับใครเนาะเหมาะกับผู้ที่ต้องการมีผิวขาวเร่งด่วนหรือว่าที่ไปโดนแสงแดดมา อาจจะเป็นพวกพริตตี้หรือว่าพวกคนที่ทำงานทางวงการบันเทิงหรือว่าต้องออกกล้องอะไรอย่างนี้เนาะที่ต้องการมีผิวขาวก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยเพราะว่ามันขาวไวมากๆ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ เพราะว่ามีอย.ครบถ้วนนะ ตัวนี้ใช้ยังไงใช่ไหมคะ ก็คือวิธีใช้ก็คือมาร์กทิ้งไว้ 15-30 นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกซึ่งผิวขาวทันทีที่เห็นเลยนะคะ ใช้ได้ถึง 1-2 เดือนเลยทีเดียว เดี๋ยวเมย์จะมาสาธิตวิธีการใช้ตัวนี้กันนะ
วิธีใช้นะคะก็คือเปิดฝามาเลยอย่างนี้เนาะ เนื้อครีมข้างในเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้นะก็แต้มมาชุบ ทิ้งไปเลยมาทิ้งไว้ ชุบ นี่นะคะเมย์พอกไว้ช่วงนี้นะเดี๋ยวอีก 15-30 นาทีเรามาดูกันว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะ มาแล้วค่ะหลังจากที่เมย์ไปมาตัวนี้ทิ้งไว้นะคะ First Nine Skincare นะ Whitening Body มาดูผลลัพธ์กันว่าขาวขึ้นจริงไหมนี่ค่ะ ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้มานะส่วนข้างนี้คือข้างที่มาแล้ว เป็นไง เห็นความแตกต่างป่าวว่าข้างนี้แบบผิวใสมากๆเลยแต่ว่าข้างนี้คล้ำนิดหน่อยนะ นี่นะคะใครที่อยากผิวขาวแนะนำเลยตัวนี้เอาอยู่แน่นอนค่ะ